สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2564 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนะคะ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ ในเดือนมีนาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นส่วนลดนะคะ 20% เนาะ ในทุกๆแพ็กเกจเลยก็สามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคือชาวธาตุดินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกร เจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์คะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะ สี่ถ้วยนะคะ 8ไม้เท้าขอโทษค่ะ8ดาบนะคะ และเป็นไพ่7ดาบค่ะ อัศวินถือเหรียญ4ถ้วย8ดาบ7ดาบ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินด้วยกันเองพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะหยุดนิ่ง มองไม่เห็นอนาคตนะคะ มีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ แอบทำอะไรลับหลัง อีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่เราให้เขาไปนะคะ สิ่งที่เราพยายามที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้ พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ พยายามจะเขาเรียกว่าเอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่คืบหน้าเลยนะคะ มันหยุดนิ่งเลยนะคะ มองไม่เห็นอนาคต เพราะว่าไม่ว่าเราจะใส่ใจเขาขนาดไหน ไม่ว่าเราจะ ทุ่มเทให้ขนาดไหน เขาก็ไม่สนใจค่ะ กอดอกมองเมินเลยเนาะ สิ่งดีๆที่เรายื่นให้ค่ะ เขากลับไม่สนใจ ไม่ใยดีนะคะ เนาะ ยังไม่พอนะคะ ยังแอบทำอะไรลับหลังเราอยู่ตลอดเวลา โกหกหลอกลวงนะคะ เจ้าชู้มีคนอื่นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเลย นิ่งอยู่กับที่นะคะ คุณแทบจะมองไม่ออกเลยว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะดำเนินไปยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันที่ 16-31 มีนาคม 2564 จะเป็นอย่างไรคะ ไพ่8ไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ 4เหรียญค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธก็ได้นะคะ อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรือนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ ธนูนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองพฤษภกันมังกรโดดเด่นมากๆเลยสำหรับในชาวราศีกันลัคนากันนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนกับนะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้จะมีการพูดคุยกันค่ะ จะมีการพูดคุยตกลงว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะ ดำเนินไปในทิศทางไหนดีนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่นะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเริ่มต้นใหม่ของคุณอาจจะ ตัดสินใจนะคะ เริ่มต้นใหม่ กับคนเดิมก็ได้นะคะ พยายามที่จะเหมือนกับตัวคุณอะเอาใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ พอคุยกันแล้วก็มีข้อตกลงว่าโอเคเราจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เราเริ่มต้นใหม่กันนะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าตัวคุณก็ยังคงเขาเรียกว่า ถึงแม้ว่าจะเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ แต่ตัวคุณก็ยัง มีความวิตกกังวลอยู่ มีความกลัวอยู่นะคะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมามันก็แย่เหลือเกินเนาะ แต่ตัวคุณก็ยังอยากจะให้โอกาสเขา ตัวคุณพยายามมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวคุณพยายามที่จะ เมตตานะคะ พยายามที่จะให้โอกาสเขานะคะ แต่ลึกๆแล้วตัวคุณก็ยังมีความกลัว มีความกังวลอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็ตัวคุณเหมือนกับพยายามที่จะให้โอกาสอะไม่อยากจะเสียเขาไป ไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครอะค่ะเนาะ ตัวคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคบกันมานานแล้วอะค่ะนะก็เลยแบบไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใคร ไม่อยากจะไปนับหนึ่งใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มันไปได้ดีในที่สุด ให้มันไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ขอดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะขึ้นมาแล้วนะกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะคะ ไพ่3ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ1ไม้เท้าค่ะ โดดเด่นสำหรับชาวธาตุไฟและชาวต่างชาตินะคะ9ไม้เท้าค่ะ สำหรับนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะไม่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สิ่งที่คุณให้โอกาสเขา สิ่งที่คุณพยายามเริ่มต้นใหม่นะคะคุณรอนะคะคุณรอให้เขาปรับปรุงตัวคุณให้โอกาสเขาคุณรอคอยเขาทั้งที่ ก็มีโอกาสเหมือนกันว่า โอกาสก็มีโอกาสว่าสิ่งที่คุณให้โอกาสเขาอะนะคะ เขาจะทำให้มันเจ็บเหมือนเดิมเขาจะทำให้คุณเจ็บเหมือนเดิมเขาจะ ไม่สำนึกนะคะคุณจะยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่ที่เดิมให้โอกาสเขาเหมือนเดิมนะคะเป็นการ move on เป็นวงกลมนะคะ move on เป็นวงกลมในครั้งนี้ในที่นี้หมายถึงว่า ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคนคนเดิมแล้วก็เจ็บซ้ำเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะวนเวียนซ้ำซ้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนาะตามหน้าไพ่ในอนาคตนะคะถึงแม้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจะรอคอยให้เขาปรับปรุงตัวนะคะแต่สุดท้ายแล้ว ไพ่ใบสรุปมันก็ยังเป็นไพ่ของการ เจ็บปวดอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไปไหน เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่3ดาบค่ะ ไพ่ทาโร่บอกว่าถ้าหากว่าคุณยังคงให้โอกาสเขาต่อไปนะคะ มันก็จะเจ็บซ้ำเหมือนเดิม คือไพ่ควีนกับไพ่คิงอ่ะ มันเป็นไพ่คู่กันก็จริง แต่ว่ามันนั่งหันหลังให้กันนะคะ ถ้าหากว่าเราและเขาอ่ะ คือเราให้โอกาสเขาก็จริง แต่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ใช้โอกาสนั้นฟุ่มเฟือยมากๆ ใช้โอกาสเปลืองมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เห็นคุณค่าในความรักที่คุณให้เขา ถึงแม้ว่าคุณจะอยากจะไปต่อขนาดไหน มันก็เป็นฝ่ายคุณที่จะต้องมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ ดังนั้นนะคะ ลองคิดให้ดีอีกครั้งหนึ่งว่า เราอยู่ตรงนี้ เราให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย แล้วเขาทำมัน พังทุกครั้งนะคะ ที่เราพยายาม ก็ลองไตร่ตรองดูค่ะว่าเราจะทนเจ็บซ้ำแบบนี้เหมือนเดิมไปได้อีกนานสักแค่ไหน นะคะ คนเราถ้าหากว่าไม่เห็นคุณค่าในโอกาสที่ อีกคนหนึ่งหยิบยื่นให้นะคะ ยังคงทำผิดซ้ำเดิม ไม่สำนึกนะคะ ไม่เห็นคุณค่า ไม่ใส่ใจนะคะ ก็ต้องมา พิจารณาดูแล้วแหละว่า โอเค เราจะ มันคุ้มไหมอ่ะ ที่เราจะอยู่ตรงเนี้ย ที่เราจะต้องเจ็บไปแบบนี้อีกนานสักเท่าไหร่ไม่รู้อะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ